ครับทดสอบเครื่อง AC Type 2 แบบหยอดเหรียญนะครับ จะให้ดูการใช้งานเบื้องต้นเนาะว่าใช้งานยังไงครับ เครื่องเนี่ยนะครับจะสามารถทำงานได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเราต้องหยอดเหรียญนะครับ หรือไม่ก็ใช้วิธีการสแกน QR code นะครับ เครื่อง generate QR code นะครับ ถ้าเราต้องการกดจำนวนเงินนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเพิ่มได้ถึง 100 บาทนะครับ หลังจากเราเลือกจำนวนเงินเราก็กดสแกนนะครับ พอเรากดตกลงนะครับ มันก็จะ generate QR code ออกมานะครับ หรือว่าเราจะใช้เหรียญหยอดก็ได้นะครับ คือเครื่องนี้สามารถหยอดเหรียญก็ได้ หรือว่าจะใช้ QR code ก็ได้นะครับ 50 บาทเนี่ยจะอยู่ระยะเวลาได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ คือสามารถเสียบชาร์จได้ 1 ชั่วโมงครับ สามารถใส่ได้ทั้งเหรียญแล้วก็ใส่แบงก์ก็ได้นะครับ